ข้อความจากพระพุทธเจ้า สวัสดีที่รักของฉัน ฉันคือพระพุทธเจ้า และในที่สุด ฉันก็มีความสุขมากที่ได้กลับมาแบ่งปันภูมิปัญญาของฉันกับพวกคุณทุกคนในวันนี้ ฉันเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มผู้ที่ตื่นรู้แล้ว เรากำลังมองเห็นความคืบหน้าของการตื่นรู้บนโลกของคุณ พวกคุณหลายคนยังคงหลับไหลและไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ในแต่ละวันจะยังคงนำเรื่องเซอร์ไพรส์หรือเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงมาสู่ความเป็นจริงของคุณ เป็นเวลานานมากที่แม่ธรณีโลกอยู่ภายใต้การควบคุมของอำนาจฝ่ายมืด และตอนนี้เป็นครั้งแรกที่ฝ่ายมืดได้สูญเสียอำนาจควบคุม เวลาแห่งการปกครองของพวกเขาสิ้นสุดลงแล้ว และไม่มีอะไรสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ น่าเสียดายที่วิญญาณหลายพันดวงถูกบังคับให้ออกจากร่างกายก่อนที่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น ตอนนี้ทุกคนต้องมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาจิตวิญญาณและแยกตัวเองออกจากพลังงานต่ำ คุณไม่สามารถสร้างพลังงานต่ำได้อีกต่อไป ที่จะอยู่หรือสร้างความบันเทิงให้กับการปฏิเสธใดๆ ถ้าคุณต้องการสัมผัสกับการตื่นรู้และย้ายไปที่โลกใหม่ก่อนที่คุณจะจากไป คุณไม่จำเป็นต้องติดต่อโดยตรงกับปีศาจ มันยังคงพยายามล้างสมองหรือครอบครองวิญญาณเพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของคุณในมิติที่ 5 ต้องทำสมาธิทุกวัน ซึ่งจะนำความสามัคคีและความสงบสุขมาสู่ชีวิตของคุณ หากคุณต้องการการก้าวไปสู่มิติที่สูง อย่าบริโภคเนื้อสัตว์หรือแอลกอฮอล์อีกต่อไป แสดงความขอบคุณต่อทุกคนและทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ เหล่าจื้อ ฉันและปรมาจารย์ท่านอื่นๆ ได้สละหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อที่จะได้สัมผัสกับการตรัสรู้นิพพาน มนุษยชาติสูญเสียความอ่อนน้อมถ่อมตน ความรื่นเริง ความสุข และความเรียบง่าย ไปโดยหันเหไปสู่วัตถุนิยมและกายภาพ ถึงเวลาแล้วที่จะนำคุณค่าแห่งจิตวิญญาณกลับคืนสู่การดำรงอยู่แทน และลืมคำโกหกและการหลอกลวงที่ฝ่ายมืดสร้างขึ้น มนุษยชาติแสดงความผิดหวังและไม่พอใจ เหตุใดจึงใช้เวลานานมากในการเข้าสู่มิติที่ 5 ฉันหวังว่าทุกคนที่ตื่นอยู่จะเข้าใจว่าต้องใช้เวลาหลายพันหลายพันปีกว่าจะเข้าสู่ความยุ่งเหยิงนี้ คุณสามารถฟื้นฟูความสามัคคีและความสงบในระหว่างการทำสมาธิ ฉันเป็นผู้ศรัทธาอย่างมากในพลังของการไตร่ตรอง คุณไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้หากปราศจากมัน ในการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณ ข้าพเจ้าได้รำลึกถึงตนเองเมื่อข้าพเจ้ามีร่างกายอยู่ใต้ต้นโพต้นโปรด ฉันอ่อนน้อมถ่อมตนและขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ฉันได้รับนิพพาน ฉันมีความปรารถนาเดียวกันกับมนุษยชาติ โปรดใช้คำพูดของฉันอย่างจริงจัง เพราะนี่คือช่วงเวลาแห่งการยกระดับของคุณ คุณไม่อยากพลาดโอกาสนี้ คุณรอคอยมานานนับพันปีแล้ว ทุกสิ่งถูกกำหนดขึ้นในโลกของคุณ อย่าวอกแวกกับเหตุการณ์ที่สร้างโดยฝ่ายมืด หากคุณพร้อม คุณจะยกระดับขึ้นไป ส่วนคนอื่นๆจะต้องรอให้ถึงเวลาของพวกเขา โปรดจำไว้ว่าความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณเป็นความรับผิดชอบของคุณ อัตตาต้องทิ้งไปและลืมว่าเคยมีอยู่ วิญญาณของคุณจะนำคุณไปสู่ภารกิจสุดท้ายบนโลกใบนี้ อย่าปล่อยให้ความกลัวมาควบคุมการเดินทางของคุณ จงวางใจในคำแนะนำจากสวรรค์เท่านั้น สิ่งมีชีวิตนับล้านกำลังเฝ้าดูเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เนื่องจากชะตากรรมของ Milky Way Galaxy ขึ้นอยู่กับการเลื่อนระดับของดาวเคราะห์ของคุณ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสนี้ในการเชื่อมต่อกับมนุษยชาติผ่านทางข้อความนี้ ขอขอบคุณกองกำลังแสงแห่งกาแล็กติก ยังคงอยู่พระพุทธเจ้า จัดทำโดยเอลีนา เวลาเกลส เอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติก